สวัสดีครับ ผมณัฐกิจ และคุณกำลังออกเดินทางไปกับ BACKPACKAHOLIC แบกเป้เดินทางนะครับ ก็เดินทางมาถึงที่อำเภอแม่แตงครับผม แล้วก็วันนี้ก็จะพักกันที่บ้านปางเกาะโฮมสเตย์ครับหนึ่งคืน แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยก็จะออกเดินทางไปที่ บ้านโฮมสเตย์บ้านโป่งแง่นนะครับ
น้องติดใช่ไหมติดหรือกด
อ๋อ
ติดหรือกด
เอ่อผมกดครับ อันนี้น้องชายชื่อ
กดใช่ไหม
โทษครับ
โชติ
โชว์โชว์ถูกๆนะ
ครับผม อ๋อเขาชวนไปเล่นน้ำเหรอครับ
เขาจะไปเลี้ยงเลี้ยง
อ๋อ แล้วไม่ไปล่องแก่งเหรอ
เนี่ยเดี๋ยวไปล่องแก่งครับเดี๋ยวจะไปอาบน้ำช้างก่อน
ไปกับเขาไหม
อ๋อโอเค ไปไหมโอเค
น่าจะไปหรือไงไปก็ได้
มันอยู่ตรง
เลี้ยงช้างเลี้ยงช้างหัวละสามร้อยห้าสิบ แล้วก็ล่อง
แต่เดี๋ยวพักก่อนดีกว่า
ได้ครับ
ล่องแพสามร้อย
<laughs> เพราะว่า ลงมาจากผาสามเหลี่ยมอะเหนื่อยมากเลย
อ่าใช่ใช่
แล้วก็
เดี๋ยวพวกผมอาบน้ำช้างก่อนถ้าเกิดพี่ตามมาก็ไปอาจจะล่องแพพร้อมกัน
ครับครับโอเคแล้วแล้วไปล่องแพกี่โมงครับ
ล่องแก่งครับ ของผมเริ่มกี่โมง
ล่องแพ ก็อาบน้ำช้างสักชั่วโมงหนึ่ง
ครับ ก็ประมาณบ่ายสาม
ชั่วโมงหนึ่งแล้วเสร็จแล้วก็ล่องล่องแพ ล่องแพต่อ บ่ายสาม
อ๋อแต่ต้องแพต้องมาล่องที่นี่เหรอครับ
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้รถล่องแพจะมารับจะมารับกลุ่มนี้ที่ปางช้างเลย
อ๋อ อ๋อครับผม
ผมจะไปกับเขาไหมล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอพักก่อนแล้วกันเพราะว่า
เออเหนื่อย
ลงมาจากผา <laughs> เหนื่อยมากเลย
ก็ถ้าเกิดพี่สนใจตามไปก็ล่องแพบ่ายสาม
ได้ ได้ได้ได้ครับผม
บ่ายสามตรงตรงปางช้างนี่นะ
อ่าได้เดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยว
ปางช้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเผื่อพี่ตอบแบบ
ผมถามพี่หน่อยเอา เนาะ
ปางช้างเดี๋ยวเดี๋ยวพี่หน่อยจะไปจะไปพาพาน้อง
พี่พี่หน่อย
อ๋อโอเค
เข้าไป ค่ะ
ได้ได้
แล้วก็ปางช้างมันอยู่ตรงนี้เห็นเซวายไหม
ครับ
เซวายแล้วก็เยื้องๆเซวายจะมีปางช้างอยู่ซ้ายมือเซวายอยู่ขวามือ
เออครับผม ครับ
ค่ะ
เต
โอเค
สักบ่ายสาม
วายเดินเดินไปตรงนี้นิดนึงเหรอ
ตามไปถ้า
ได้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 ครับ
ถ้าน้ำไม่เย็นน้ำแข็งมี ข้างล่างมีน้องอยู่นะคะค่ะ
ได้ครับพี่หน่อยขอบคุณนะครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะน้ำเย็นน้ำเย็นมีข้างล่างนะ
<laughs> กินหมูกระทะกันครับ
นะนะ มีปักตุ้ยมีบัน